แม้สถานการณ์ COVID-19 จะกลับมาระบาดในรอบที่ 3 แต่ชาว U2T ยังคงเดินหน้าทำภารกิจสู้ภัยโควิดในชุมชน
นอกจากหน้ากากอนามัยที่เป็นที่นิยมแล้ว ยังมี Face shield อีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อ และการแพร่ระบาดของโรค เรามาทำความรู้จัก Face shield กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ค่ะ 1. แผ่นใสขนาด A4 2. แผ่นฟองน้ำหรือว่าโฟมที่มีความยืดหยุ่นได้ค่ะ 3. แล้วก็ยางยืดนะคะสำหรับรัดศีรษะ 4. เทปกาว2หน้า 5. กรรไกร และสุดท้ายค่ะ แม็กเย็บกระดาษค่ะ ขั้นตอนแรก วัดขนาดฟองน้ำตัดตามแนวยาวให้กว้างชิ้นละ1นิ้ว ขั้นตอนที่2นะคะ เราจะเตรียมแผ่นพลาสติกใส โดยใช้แนวนอนตัดขอบให้โค้งมน ป้องกันเพื่อไม่ให้พลาสติกบาดนิ้วค่ะ ขั้นตอนที่3 เราจะติดเทปกาว2หน้าลงบนด้านบนของแผ่นพลาสติกค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ตัดฟองน้ำให้ความยาวสั้นกว่าแผ่นพลาสติกด้านละ1เซนติเมตร แล้วแปะลงตามแนวเทปกาวค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ แม็กตรงปลายฟองน้ำให้เข้ากับแผ่นพลาสติกอีกรอบ โดยให้ด้านที่เรียบอยู่ข้างในค่ะ ขั้นตอนที่ 6 เราก็ตัดแถบผ้ายางยืดให้ได้ความกว้างเท่ากับแผ่นพลาสติกค่ะ ขั้นตอนที่ 7 ให้แม็กส่วนปลายยางยืดให้เข้ากับฟองน้ำได้เลย ในส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้ใช้เทปกาวยึดด้านหน้า แปะเลยมาจนถึงส่วนที่แม็กยางยืดไว้ให้แน่นอีกที เมื่อติดเทปกาวยึดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ Face shield ของเราแล้วค่ะ ในปัจจุบันนี้ประชาชนปรับใช้ Face shield เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่ก่อให้เกิดโรค COVID-19
รู้ไหมว่า Face shield สามารถช่วยป้องกัน COVID-19 ได้นะ
จากข้อสงสัยข้างต้น ความสามารถในการป้องกันมี3ช้อยด้วยกัน 1. ป้องกันสารคัดหลั่งเข้าสู่ใบหน้า 2. ลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อได้ 3. ลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคค่ะ Face shield เป็นเพียงอุปกรณ์เสริมของหน้ากากอนามัยเท่านั้น ไม่สามารถใช้ทดแทนกันได้ หรือใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้ Face shield จึงไม่เหมาะในการใช้สวมป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ COVID-19 โดยที่ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย ซึ่งวิธีที่ถูกต้องในการใช้ต้องใส่หน้ากากอนามัยร่วมด้วย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ COVID-19 ค่ะ